สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปบันทึกการทำอาหารและข้าวกล่องของแม่เอในช่อง MaeAeey Osaka ค่ะ นี่คือของเล่นชิ้นโปรดของลูกชายรถดับเพลิงค่ะ หรือโชโบชานั่นเองค่ะ วันนี้แม่เอจะทำข้าวปั้นเป็นรูปรถดับเพลิงค่ะ เรามาเริ่มที่กับข้าวก่อนนะคะ แม่หมักหมูกับดัชชิโชยุค่ะ ใช้หมูสไลด์นะคะ วันนี้ทำง่ายๆเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ และใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แม่ได้ทำไข่ม้วนแล้วก็ทอดไส้กรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็ตั้งกระทะใช้กระทะใบเดิมวนไปนะคะ ก็มาทอดหมูกันต่อค่ะ หมูที่เราหมักแล้วก็ใส่แป้งนะคะ คลุกกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ นำมาทอดค่ะ จะได้กรอบๆอร่อยนะคะ ทอดหมูเสร็จแล้วแม่เอก็พักเบรกค่ะ จัดการรินน้ำชานะคะ หรือมุกิชาให้น้องมานะไปโรงเรียนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังฝึกให้ลูกช่วยเหลือตัวเองค่ะ เตรียมตัวในส่วนที่เตรียมได้นะคะ น้องก็เอาชาไปใส่กระเป๋าค่ะ แล้วมาปั้นข้าวต่อค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเอาหมูที่ทอดนะคะ มาเป็นไส้โอนิกิรินั่นเองค่ะ แม่ก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ลูกทานง่ายนะคะ เช่นเคยค่ะ เราจะใช้แรปนะคะ มาช่วยปั้นข้าวค่ะ ค่อยๆปั้นนะคะ ไม่บีบแรงค่ะ พยายามปั้นให้เป็นโครงร่างของรถดับเพลิงค่ะ แม่ก็ใช้มือค่อยๆตบนะคะ พอได้เค้าโครงก็ลองมาวางในกล่องข้าวดูค่ะ ตัวรถดับเพลิงแม่เอจะใช้ปูอัดทำนะคะวันนี้ แปะลงไปเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อมาก็ตัดล้อรถค่ะ แม่ก็ใช้สาหร่ายมาตัดล้อรถสองล้อค่ะ เอาสาหร่ายสองแผ่นทบนะคะ แล้วมาตัดพร้อมกันเลยค่ะ จะได้ล้อรถที่เท่ากันค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ ล้อรถก็จะประมาณนี้นะคะ ติดไปเลยค่ะ ต่อมาก็งานไส้กรอกแม่ก็จะหั่นแบบนี้ค่ะ ติดล้อนะคะ สองชิ้นแล้วก็อีกหนึ่งชิ้น แม่เอก็จะไปติดเป็นหว่อรถค่ะ พอรถดับเพลิงก็จะต้องมีหว่อนะคะ เช็คความเรียบร้อยค่ะ หั่นไข่ใส่กล่องข้าวค่ะ เป็นเมนูที่ขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าลูกชายเลิฟมากค่ะ ไข่ม้วนต่อมาแม่เอก็จะทำหน้าต่างรถดับเพลิงค่ะ จะใช้ชีสนะคะ มาตัดเป็นกระจกค่ะ ขนาดก็สามารถกะประมาณด้วยสายตานะคะ เมย์ก็ทำไปกะไปค่ะ ต่อมาก็จะทำบันไดรถดับเพลิงค่ะ เพราะว่ารถดับเพลิงจะต้องมีบันไดด้วยนะคะ ก็จะทำให้มีเค้าโค้งของบันไดค่ะ ตอนนี้แม่เอก็ต้องเร่งมือแล้วนะคะ ทำไปดูนาฬิกาไปเช่นเคยค่ะ ติดขั้นบันไดก่อนนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาต้องมีอะไรบ้างเอ่ย รถดับเพลิง ทำสายยางค่ะ ก็ใช้ชีสนะคะ ลองมาทาบดูแล้วก็ม้วนๆให้ดูเป็นสายยางค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ โอ๊ะ ล้อหลุดค่ะ ต้องระวังนะคะ ต่อมาผลไม้ก็เช่นเคยค่ะ ส้มค่ะ เอาส้มใส่กล่องค่ะ ยังมีที่ว่างนะคะ แม่เอก็จะใส่ไส้กรอกเพิ่มค่ะ ก็จะหั่นง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เติมสีสันให้สดใสด้วยสีเขียวนะคะ ประดับประดาข้าวกล่องค่ะ เรามาเริ่มตกแต่งกันเลยค่ะ เติมไม้จิ้มนะคะ ตกแต่งส้มด้วยสาหร่ายค่ะ แม่เอจะทำตา ทำปาก ทำจมูกนะคะ เพิ่มความน่ารักค่ะ ยังพอมีเวลาทำขนตาเพิ่มดีกว่าค่ะ ส้มจะได้ดูหน้าหวานขึ้นนะคะ เมย์กำลังตัดขนตาอยู่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ ระหว่างมีขนตากับไม่มีขนตา แม่เอว่ามีขนตาจะดูอ่อนโยนมากขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มติดป้ายจราจรนะคะ ประดับประดาตามความเหมาะสมนะคะ ไม้จิ้มนี่นอกจากจะให้ความน่ารักแล้วก็ยังให้ลูกสามารถหยิบจับรับประทานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้าวกล่องในวันนี้รถดับเพลิงทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แม่เอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆที่กำลังฝึกทำอาหารให้ลูกรักนะคะ อย่าเพิ่งท้อค่ะ สิ่งที่เรายังไม่เคยทำก็ไม่ได้หมายความว่าเราทำไม่ได้นะคะ วันนี้แม่เอขอตัวไปส่งลูกก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอจนจบนะคะ ยังไงแม่เอก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับแม่เอค่ะ ในช่อง MaeAeey Osaka วันนี้สวัสดีค่ะ